สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาตกปลากันอีกแล้วนะครับ ติดต่อกันเลย3วันนะครับ วันนี้ก็เข้าเป็นวันที่3แล้ว เรามาดูกันครับว่าวันนี้เราย้ายพื้นที่มาอีกแล้วครับ จะมาดูกันว่าปลามันจะมา กินไหมนะครับ ในจุดนี้ มารอชมกันเลยครับ ต่อแล้วต่อแล้ว จุ๊บ อุ้ยมาครับมาครับดูครับนี่ ปลานิลไซส์สวยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ อุ้ยอุ้ยมาครับมาครับนี่มาอีกตัวแล้ว มืดหน่อยนะครับเพราะย้อนแสงครับดูครับอ๋อฮะ กัดดีครับกัดดี อุ้ยมาครับมาอุ้ยตัวใหญ่ด้วย โหตัวนี้ดึงไปเลยนะครับเนี่ยถ่ายไม่ทันนะครับดู มันดึงไปเลยครับเนี่ย ไม่ตอดไม่ก้าวอะไรเลยนะครับอยู่ดีดึงไปเลยนู่น นุ่ยขันตอดนะครับดูครับ จมแล้วครับจมครับมาครับมาครับสู้ด้วยโอ้โห โหวันนี้ไซส์ใหญ่ครับท่านผู้ชม นี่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 ดูครับ ตัวแรกเพิ่งจะเก็บไปครับดูไซส์โอ้โห จัดครับจัดว่าสวยครับวันนี้ ลากแล้วลากแล้วโอ้โห
ฉลาดแล้วอะ
นี่ <laughs> เกือบจะเอ็ดกันแล้วครับว่าไม่ช่วยกันดูเบ็ดเลย แม่ เรามองอีกคันแล้วปลามันกินอีกคันอ่ะนี่ครับดูดูโอ้โชว์ให้ใหญ่เลย โอ้โห มาดีครับจังหวะนี้ดูครับ นี่ ดูคันนี้ก่อนมันลากไปอยู่ จะจมแร่ไม่จมแร่แล้ว เฮ้ยโดนนะโอ้โห
โอ้ยยังได้อีก
นึกว่าไม่โดนดูครับปลาหมอตะเก้าครับเนี่ยไซส์เล็กนะฮะเดี๋ยวเราจะปล่อยมันไปฮะ เล็กไป อุ้ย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  อุ้ยตัวใหญ่มาครับตัวนี้
อุ้ยอุ้ย
เอาอีกคันจมครับอีกคันจม คันจมอุ้ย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 สองครับมาสองเลยท่านผู้ชมดู อุ้ยไม่ทันนะครับดูครับ
ว้าว
โอ้โหไซส์ดูไซส์เท่ากันเลย อ๋อคันนู้นก็ตอดคันนู้นก็จะตอด อ๋อคันนู้นก็ตอดเหมือนกันนะเดี๋ยวใจเย็นๆคันนู้นยังไม่จม เอาคันนี้ก่อนคันนี้ก่อน โอ้ยปลาเข้าดีครับมาทีกินทีสองคันเลยครับท่านผู้ชม ตัวไม่ใช่เล็กๆแบบคราวก่อนนะครับตัวนี้คือตัวใหญ่ขึ้นดูครับอ๋อโชว์ใหญ่เลยดูครับ ลองดึงคันนู้นดูไหม
มัน ไม่ได้แล้วแหละ
นะเงียบไปละ มาครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วดูดูดู โอ้ยตัวดีอีกแล้วดูครับไซส์ใหญ่ฮะนั่นเนี่ย ผมเรียก
ไม่เป็นการลีลาแล้วใส่
ว่าตัวใหญ่แล้วแหละตัวเนี้ยก็คือมันใหญ่กว่าที่เคยได้มาก็คือไซส์มันโอเคขึ้นครับ
ก่อน ใส่ ก่อนเดี๋ยวปลาไป
เราต้องรีบๆครับเดี๋ยวปลามันไปเหมือนมันกำลังมา ต่อแล้ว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 ดึงแล้วนั่นน่ะ
ยัง ไป
นั่นไงไงไงสู้โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดูดูโอ้ย โอ้ยสู้อ่ะโอ้โหท่านผู้ชมครับดูครับโอ้โหใหญ่จริง โอ้ย โอ้ยนานๆจะเจอยังไงใหญ่อย่างนี้ทีดีใจโอ้โหดีใจ โอ้ยนางเขาดีใจใหญ่เลยครับผม ไปครับรีบตกต่อครับเดี๋ยวมันไปครับ ดึงฮะดึงฮะดึงฮะ โอ้ยมาแล้วโอ้ยสู้สู้สู้โอ้โหโอ้โห <laughs> ดูครับท่านผู้ชม ใช้ได้เลย เอาแล้วอันนั้นน่ะ ลงปุ๊บเอาเลย โดนไหมโดนครับท่านผู้ชมโอ้โหสู้สู้สู้โอ้โห โอ้โหยังกับสไลเดอร์ครับพุ่งเมื่อกี้นี้ดูครับ แม่ดิ้นยังกับ ขี่เรือสปีดโบ๊ท จมอีกแล้วไล่อีกแล้วไล่อีกแล้ว เอาโอ้โหสู้อุ้ย
อุ้ย
โอ้โหหลุดไปเลยครับท่านผู้ชมตัวใหญ่ด้วย โหเล่นเอาเซเบ็ดงงเลยนะครับนั่นน่ะ ยืนไว้อะไรสัก10 วินาทีครับ จมแล้ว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 นี่ปลาอะไร โอ้ยปลาหมอตะกับครับเอาอีกคันอีกคันอีกคันต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว
หมอตะกะ อย่า
เดี๋ยวดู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  มาครับมาครับดูดู แหมสองคันซ้อนครับดูครับท่านผู้ชมอีกตัวยังไม่เก็บนะครับเพราะ
อ้าวตูน
ตัวเล็กไปหน่อย
อยู่นี่อยู่นี่
นี่ปลาหมอตะกับ
อยู่นี่
สองตัวครับนี่ดูคนละไซส์เราเอาไซส์ใหญ่จับก่อน เร็วๆรีบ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 เดี๋ยวปลาไป นี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูปลาที่เราได้กันนะครับยกให้ดูหน่อย โอ้โหมาครับดูครับ
สายใหญ่
ไซส์ใหญ่นะครับวันนี้ดู ใหญ่ๆทั้งนั้นฮะ
เอาลงน้ำก่อนนี่
ไม่มีเวลาครับไม่มีเวลา ให้ดูนานไม่ได้ครับเดี๋ยวปลาไป
หมดแล้วเหรอ
ยังไม่หมดหรอกเดี๋ยวมันก็มา นี่ตอนแล้วเห็นไหมนี่ตอนแล้ว
ดึงยัง
เอาแต่ นี่มาเอานี่มาเห็นไหม ดู ได้อีกแล้วครับท่านผู้ชม
ใส่โถ
เล็กกว่าตัวก่อนหน้านี้นิดนึงครับ ต่อแล้วนะ อู้โอ้ยมาโอ้ยนึกว่าไม่โดนโดนนะครับท่านผู้ชม เริ่มกินยากขึ้นแล้วครับแต่ไซส์ก็ยังสวยอยู่ฮะ แดดก็เริ่มแรงขึ้นครับเริ่มจะร้อนละ เริ่มจะแสบหลังแสบหน้าแล้วครับ ตึ๊บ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 โอ้โห ตัวใหญ่ด้วยดูโอ้โห ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ไม่ใหญ่ดูครับท่านผู้ชมอ้วนด้วยดูดิ
อ้วนอ่ะ
แหมอ้วนจัด อุ้ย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  โอ้ยใหญ่ โอ้โหตัวนี้ใหญ่ โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่นะเนี่ย โอ้โหดูครับท่านผู้ชม ใหญ่จริงครับตัวนี้
เก็บก่อน
เดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อน
ว้า
ถ้ากลัว
อ้วนจัดอะ
มันบาดมือเอามือล้วงเงือกเลยแบบนั้นอ่ะ อ่ะฝั่งนู้นตอด อ๋อฝั่งนี้ตอดเอา โอ้โหถ่ายไม่ทันเอาดูคนนู้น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 เอาคนนู้นก่อน โอ้ไม่โดนครับ เลยได้แค่ตัวนี้ตัวเดียวแทน นี่ครับ ได้ตัวนี้แทนเมื่อกี้นี้คือมันกินพร้อมกันสองคัน
เอาจมไปแล้วเธอ
เอาจมไปอีกแล้ว
โผล่มาแล้ว
จะจมแล้วจมแล้วจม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 
จะได้เหรอ
รอดูก่อนเหยื่อมันเหลือน้อยหนึ่งนะครับเราเลยย่อนลงไปก่อนไม่รู้ว่ามันจะโดนไหม งัดเอ้ยโดนโดน ยังโดนนะครับท่านผู้ชม นี่
โดนยังโดน
นึกว่าไม่โดนแล้วนะครับเนี่ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
สะดุ้ง
มีสะดุ้งครับมีสะดุ้ง ปลามันดึงฮุบโผล่ ทำให้เราระแวงครับเอาต่อยแล้วต่อยแล้ว รอจังหวะดีครับโอ้ยโอ้ย
อุ้ยหลุด
หลุดอีกแล้วครับท่านผู้ชม
ตัวใหญ่อ่ะ
โอ้ยเสียดายตัวใหญ่อะดู คนเยอะเขาดูรู้เลยครับว่าใหญ่ไม่ใหญ่ เสียดายหลุดเลยครับ
ทีละ
จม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  ต่อแล้วนะ ตึ๊บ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 
เห็นแล้ว
โอ้จมขนาดนี้จมขนาดนี้ โหยจมขนาดนี้ไม่รอวิทย์อยู่ตั้งนานนะดูไม่ได้เป็นไปไม่ได้นะครับดูครับท่านผู้ชม จมขนาดนั้นมันต้องได้แล้วครับ ลากอย่างนี้
ได้
ได้สิโหยนึกว่าไม่ได้ดู ลักษณะแล้วน่าจะได้นะครับเนี่ย ไม่ต้องรอให้จมนะครับบางจังหวะคือเรารู้ว่ามันอมแล้วอย่างเงี้ย ดึงได้เลย โอ้โห มาครับมาครับ ความสนุกยังไม่หมดนะครับมาแล้วดูครับ มาอีกคันตอดครับดูอีกคันตอดอีกคันตอด กำลังลากอยู่นะครับอุ้ยไม่โดน
อุ้ยใจร้อนอะ
ใจร้อนนะครับเอาตัวนี้ไปก่อนแล้วกันครับดูครับนี่ ไซส์สวยๆงามครับ มาครับมาครับโอ้โหอุ้ย เอา โอ้โห
หลุด
เกือบจะมาถึงฝั่งแล้วครับท่านผู้ชม หลุดต่อหน้าต่อตาเลยเนี่ย หืยไอตอนดึงก็ถ่ายไม่ทันเนี่ยพอตอนได้มาก็ดันหลุดอีก
ตบสักทีดีไหม ตบตัวเอง
ตบตัวเองนะครับไม่ใช่ตบปลา แม่โอ้โหตัวดีด้วยเมื่อกี้หลุดไปเลยครับ โดนโอ้โหมาครับท่านผู้ชมดู โอ้โห นี่ครับมาแล้ว
กี้ปลามันตกใจ
อะไรนะ
เมื่อกี้ปลามันตกใจ
มันมีปลาตกใจด้านข้างเลยครับ
มันมาด้วยกัน
มาครับมาครับโอ้โห ดูครับไซส์ลงไปแป๊บเดียวนะครับเนี่ยได้แล้วครับ เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันครับกำลังจะเอ็ดกันอยู่ครับท่านผู้ชม คือเราตกปลาเนี่ย ใช่ว่ามันจะกินทุกที่นะครับ เราต้อง ตกไปเรื่อยๆจนจะเจอจุดที่ปลามันอยู่กันเป็นฝูง เอาลากเข้ากอแล้วครับท่านผู้ชม ลากโอ้ลากไปแล้วลากเข้ากอครับเอาโดนด้วยนะครับท่านผู้ชมดู โหยลากเข้ากอนะครับดู ไซส์นี่ครับ ไซส์กำลังดีเลยแหมชอบลากเข้ากอจริงๆนะครับเนี่ย
โอ้ยอะไรเนี่ย
เอาละครับท่านผู้ชม เรามาดูฝั่งทางนี้บ้างนะครับ ว่าปลาจะกินดีเหมือนฝั่งนู้นหรือเปล่า เอาต่อแล้วนะครับ ลากไปแล้วครับลากไปแล้ว อุ้ยโดนด้วยครับดูครับโอ้โหอุ้ย มานะครับท่านผู้ชม แหมฝั่งนี้ก็ใช่ย่อยเหมือนกันนะครับ เอามาให้ดูด้วยนะครับท่านผู้ชมดูครับ ตัวเล็กเขาบอก อ๋อ ตอดไหมเนี่ยตอดแล้วครับอ้าวตอดแล้วครับท่านผู้ชม ดูครับดูครับ ยังไม่ลากเหยื่อนะครับเนี่ย เริ่มลากแล้วครับเริ่มลากแล้ว เริ่มพาไปที่กอแล้วครับโอ้ยไม่โดนเอาอีกคันจมไปแล้วครับท่านผู้ชม อุ้ยคันหน้าคันที่อยู่ไกลๆนะครับ นั่นสีเหลืองไกลๆนั่นนะครับ กำลังจะลากไปแล้วครับดูครับลากแล้วอุ้ย หลุดเลยครับ น่าเสียดายจังเลยนะครับนั่นน่ะ อย่างนี้ต้องเอ็ดอย่างนี้ต้องเอ็ด เอ็ดซะดีไหมเนี่ย ด้านนู้นก็กำลังหาที่ตกปลาใหม่นะฮะ เพราะที่เก่าคือเริ่มไม่ค่อยกินแล้วครับ เอามีโบกมือด้วยฮะ แสงเริ่มจะย้อนนิดหนึ่งนะครับเนี่ย มาดูสองคันนี้ครับคันไหนจะตอดก่อน อ้าวสีแดงตอดก่อนนะครับสีส้มสีส้มสีแดงนี่แหละครับ
สองคันเลย
อ้าวลากไปแล้วครับลากไปแล้วลากไปไกลขึ้นนะครับเนี่ย ลากลงน้ำลึกไปแล้วครับรอดูรอดูจมได้ไหมได้ครับดูครับโอ้โห แหมเยอะยังมันนะครับ ไหนแม่ดูไซส์หน่อย นี่ครับ เขาบอกว่าตัวนิดเดียวครับ ถ้านิดเดียวจริงๆเขาคงไม่เอาแล้ว <laughs> อันนี้ไซส์ใช้ได้ครับ คันนู้นยังนิ่งอยู่นะครับ นู่นคันนู้นยังนิ่งอยู่ เอาต่อแล้วนะครับคันสีแดง อ๋อจมแล้วโดนไหมเดี๋ยวโดนโอ้โห ดูครับท่านผู้ชม อันนี้ปลาหมอตะกับดูครับตัวขนาดนี้ยังมากินอีกนะครับเนี่ย โอ้โหโยนหลังปล่อยโยนหลังเลยนะครับ ไม่เอายี่โยนหลังอย่างเดียวเลย โอ้ครับท่านผู้ชมต่อแล้วนะครับนั่นนะครับลากเหยื่ออยู่ ลากเหยื่อไปมาครับ แหม ยังไม่ดึงนะฮะลากอยู่ โอ้โหโดนนะครับโอ้โห นี่ครับโอ้ยกระเด็นดูข้างหลังเลย แหมนี่ครับนี่ เห็นลากเหยื่ออยู่ตั้งนานนะครับเนี่ย จะจมแล้วครับจะจมแล้วดูครับ จมแล้วก็ลอยมาต่อ สงสัยเหยื่อยาวครับท่านผู้ชม อ้าวลากแล้วลากแล้ว ยังไงครับท่านผู้ชมโอ้โหอยู่ครับอยู่ครับโอ้โหสู้สู้สู้ดูครับโอ้โหโอ้ยใหญ่ครับโอ้โหหุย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 นี่ โอ้ยตอดเหยื่ออยู่นานดูไซส์ครับท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็น ตัวใหญ่ด้วย ดูครับแหม ลากเหยื่อเล่นไปมาอยู่นานนะครับ ยกก็ไม่ลอยด้วยดูครับโอ้โห สายสวย <laughs> เอาไหมเอาไหมเดี๋ยว มันมาอีก มาครับมาครับโอ้โห ซูมถ่ายไม่ทันนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้นี้ แต่ว่าตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่แรงดีเหลือเกินครับเมื่อกี้นี้แหม เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงเย็น ช่วงสุดท้ายของการตกปลาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็แสงเริ่มน้อยลงแล้ว ปลาก็เริ่มเงียบๆแล้วนะครับวันนี้รู้สึกว่า ตอนเย็นปลาไม่ค่อยขึ้นมาเพราะว่าปลากินตลอดตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ บรรยากาศตอนเช้าคือมันไม่ร้อนมากมีเมฆเยอะ ทำให้ปลาขึ้นมากินที่น้ำตื้นได้ฮะ แล้วสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจอยากจะมาลอง สัมผัสกับเขื่อนนี้ดูบ้างนะครับท่านที่มาไกลๆนะครับ ก็จะมีรีสอร์ทขอแนะนำรีสอร์ทเลยนะครับ จะอยู่ด้านหลังรูปพระพุทธรูปนู่นนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ารีสอร์ทชื่ออะไร สามารถมาพักผ่อนได้นะครับ
หน้าเขื่อนสวย
แล้วก็ มาตกเบ็ด อยู่ด้านหน้าตรงนี้อันนี้ไม่ได้โปรโมทรีสอร์ทนะครับ แค่มาแนะนำให้สำหรับท่านผู้ชมที่มาไกลและอยากจะมาพักผ่อนที่นี่นะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็สวยงามครับยามเย็น แดดก็ไม่ร้อนครับเพราะว่าแดดเริ่มจะหุบแล้ว ดูบรรยากาศครับ เหมาะสำหรับพาครอบครัวมาตกปลาปิกนิกนะครับ แล้วสำหรับท่านใดนะครับที่ชอบบรรยากาศชิลๆครับ เราก็มากางเต็นท์นอนกันได้นะครับด้านหน้าเขื่อนเนี่ย หน้าเขื่อนนะครับจะเป็นถนนลาดยางละยาวไปเลยแล้วมีพื้นที่ไว้สำหรับนอนกางเต็นท์ด้วยครับ ช่วงเย็นก็จะมีคนมาออกกำลังกายวิ่งจ็อกกิ้งครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงสันเขื่อนเนี่ย มีเป็นความยาวประมาณ2 กิโลเลยครับ ยาวมากถือว่ายาวเลยทีเดียว เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนจริงๆครับ เอาละครับ แล้วปลาก็เริ่มมาต่อช่วงเย็นอีกแล้วนะครับ อุ้ยอุ้ย เอา มาครับ มาครับ ได้ด้วยครับ ดู นี่ครับ รอบเย็นนะครับ ก็ยังมาอยู่นะครับ แต่ว่าจะเริ่มทิ้งระยะห่างไปแล้วครับ
ส่วนมากปลาจะเข้าตอนเย็นเพราะปลาจะคุบบ่อย
ใช่ครับ ส่วนมากปลาเข้าตอนเย็น
แต่ว่าเราต้องกลับบ้าน
นี่ก็พระอาทิตย์เริ่มตกแล้วนะครับ ดูครับ นี่
อันนี้ดูปลาช่วงบ่าย
นี่
อวด
คือปลาช่วงบ่ายนะครับ นี่ครับ จะได้อยู่ประมาณนี้ฮะ ช่วงเช้าก็เราใส่ไปอีกชุดหนึ่งแล้วครับ แฟนคลับ FC นะครับ อยากจะมาตกปลากับเราก็มาตกได้นะครับ เพราะว่าเรามีที่พัก
ฮะ
ให้ทุกท่านได้มาพักผ่อนนะครับ หรือจะพักผ่อนตามธรรมชาติ บรรยากาศชิลๆกางเต็นท์นอนเพราะช่วงนี้เป็น
เต็นท์นอนเพราะว่า
เข้าฤดูหนาวแล้วนะครับ แต่ก็ตอนนี้ก็ยังไม่หนาวมาก ถือว่าอากาศกำลังดีเลยครับ ก็เป็นการแนะนำสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะมานะครับ ขอแนะนำไว้ก่อนครับผม หมดไปอีกวันนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับการตกปลาวันนี้บอกเลยว่าสนุกมากครับ ดูว่าได้เยอะแค่ไหนนะครับ เนี่ย อันนี้คือช่วงเช้านะครับ เดี๋ยวให้ดูครับเนี่ยในช่วงเช้า อันนี้ช่วงเช้าครับ ส่วนนี้คือช่วงบ่าย นี่ครับ นี่คือของ พวกผม ส่วนอันนี้สีดำคือของแม่ผมดูช่วงเช้าเหมือนกันครับ นี่ก็มีปลาตะเพียนหลงมาด้วยครับ ส่วนนี้ก็คือช่วงบ่าย เห็นไหมครับ นี่ บอกเลยครับวันนี้สนุกมากครับ กินทั้งวันเลยไม่ได้กินแค่ช่วงเย็นนะครับ เพราะวันนี้บรรยากาศดีมาก
อัวหมอตะกลับหมอตะกลับไปไหนก็ไม่รู้
ดูครับ มีแต่ ไซส์งามๆครับ เห็นไหมครับ โห ก็ฝากขอบคุณท่านผู้ชมที่มารับชมช่องของพวกเรานะครับ และเป็นกำลังใจให้ตลอดมา ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของพวกเราด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ